เป็นเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงเป็ดและไก่
อืม
นะครับ อันนี้ผิดกับชาวนาเลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
นะฮะเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็ดและไก่ครับในจังหวัดนครราชสีมาครับต้องบอกเลยครับว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาว
อะ
ครับ
แล้ว
ใช่
อากาศมันเย็นขึ้นครับมันส่งผลให้เป็ดและไก่เนี่ยออกไข่น้อย
อ๋
อ๋อ
และยัง
อ
หนาว
พบว่าเป็ดจำนวนมากเนี่ยนะครับมีอาการป่วยเป็นหวัดครับ
อ่า
กินอาหารน้อยลงนะทำให้ไม่ยอมออกไข่ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกอาการแบบนี้ว่า
ว่า
เป็ดไข่หด
เป็ดไข่หด
เป็ดไข่หดครับ
แหมพูดแล้วก็ตกใจดีเมื่อบอกไก่ไข่หดจะบอกไม่หดจ้ะ
ไม่หดจริงนะครับ
เป็ด เป็ดค่ะเป็ดค่ะอาไก่
อันนี้ถ้าไก่ไม่หดเพราะว่าไก่ไข่ตลอดเวลา
ไม่เชื่อครับขอดู ครับผม
<laughs> จะให้ฉันไข่ตอนนี้เหรอจ๊ะ
เปล่าครับแต่เป็ดไข่หดครับคุณผู้ชมครับอาการแบบนี้เนี่ยแหละครับทำให้ผู้ที่เป็นเกษตรกร
เออ
ค่ะ
เลี้ยงเป็ดและไก่เนี่ยนะครับ
เดือดร้อน
พอยอดไข่เนี่ยผลผลิตมันน้อย
อืม
รายได้มันก็น้อยลง
ใช
ค่ะ
่
แล้วน้อยลงขนาดน้อยลงไปกว่าครึ่งหนึ่ง
โอ้โ
โอ้
นะฮะ
ฮ
โหเยอะเลยนะ
ทั้งผลิตผลของไข่เป็ดและไก่แล้วก็รวมไปถึงนะฮะรายได้ที่ได้รับ
ครับ อืม
ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่านายธนพลครับอายุ15 ปีครับเป็นเกษตรกรเลี้ยงเป็ดและไก่นะครับอยู่ในตำบลนะห้วยยางอำเภอบัวใหญ่เขากล่าวไว้นะครับบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเป็ดและไก่เนี่ยจะออกไข่จำนวนประมาณสัก200นะฮะแต่พอประสบปัญหาแบบนี้จากวันที่เคยได้วันละ100
อืม
ฟอง
ค่ะ
มีเป็ดไก่200 ตัวได้วันละ100 ฟอง
ก็เหลือ
ลดลงไปเหลือเพียงแค่10 ถึง 40 ฟอง
โอ้ใจน้อยมาก
โอ้โฮฮวบเลย
เกินครึ่งอีกนะเนี่ย
โอ
อา
้
นะฮะลดไปเกินครึ่งเลยครับนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าแต่เขาก็ยังมีเทคนิคพิเศษอยู่
ครับ ยังไง
ยังไง
นะฮะเทคนิคพิเศษก็คือเอาใจเป็ดและไก่ช่วงนี้หน่อย
ค่ะ
เอาใจเหรอ
เปิดเพลงให้มันฟัง
อ่า
ให้มันอารมณ์ดี
เพลงประเภทไหนดีอ่ะ
ก็แล้วแต่เขาถ้าช่วงนั้นเขาชอบฟังเพลงตืดมันอาจจะเป็น EDM ครับอาแต่ผมว่าเป็ดมันจะไม่ดีนะครับ
อ๋อเหรอ ก็ตืด
เขาว่ากันว่า
ว่า
ฮะ
ถ้าอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเคยได้ยินไหมคะปลูก
เออ
ครับ
ต้นไม้อะให้เปิดเพลงคลาสสิก
อ่าดันดัน
เปิดเพลงคลาสสิก
เปิดเพลง
ดันดันดัน
อ้าวโอ้ โฮเหมือนใครมาเปิดแผ่นตรงนี้เลย
อะไรอย่างนี้เลย อ๋อ
อย่างงี้เลยอา
เขาชอบดูการเต้นไหมเขาอยากดูตอนเต้นไหมเป็ดไก่อยากเห็นเราเต้นไหมบอกได้นะ
ครับ ฮะ อยากเห็นไก่เต้นครับอยากครับครับผมแหม
<laughs> นี่ไก่อะถ้าไม่มีลิงเนี่ยไก่เต้นไม่ออก
อ๋อ นะฮะแต่นี่คือการแก้ปัญหาของเขาครับ
เออต้องช่วยกัน
เปิดเพลงให้เป็ดและไก่เนี่ย
แล้วดีขึ้นไหม
มันผ่อนคลายก็ดีขึ้นมาได้นิดนึงแต่ผมว่าบางทีอาจจะต้องแก้ที่แบบต้นเห
ต้นเหตุ
เออ
ตุของมันคือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอากาศมันหนาวขึ้นทำให้เป็ดและไก่เนี่ยบางทีเป็ดเนี่ยนะฮะมันติดโรคไงมัน
อากาศอื ม อืม
อ๋อ
ป่วยมันไม่สบายเพราะมันหนาวไข่มันหดมันก็เลยไม่ออกไข่อาจจะต้องแบบ
อืม ไข่หดหมายความว่าไข่มันน้อยลงถูกไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ครับ อาสนใจตรงนี้จริงๆนะครับผมอาจจะต้องแบบว่ามีห้องควบคุมอุณหภูมิหรืออาจจะต้องมี
เนี่ยพี่กำลั
เออ
ผ้าห่ม
งคิดเคยเห็น
เออเออเออ
สัตว์บางชนิดใส่เสื้อแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้อาจจะยากไปหน่อยอาจจะทำเป็นโรงเรือนแล้วก็ให้ความอบอุ่น
ฮะ ใช่ใช่
มีแบบผิงไฟมาให้น้องไก่ขึ้นไปหมุนอยู่บน
อันนั้นไม่ใช่ค่ะอาอันนั้นน่าจะเป็นเมนูอย่างอื่น
ฮะ ผมว่าวิธีการเราอาจจะต้องทำให้อากาศมันอบอุ่นขึ้น
ใช
เมื่อ่วานนี้ที่มีอ่านข่าวไงที่มีพี่ๆอ่ะไม่แน่ใจว่าจังหวัดไหน
ฮะ
น้องลิงอันนี้เรื่องจริงนะน้องลิงเขาหนาวเขาก็เลยสุมไฟน้องลิง
อา
ใช่ใช่ใช่เมื่อวานผมดูอยู่
เขาแบบ เขามาแบบมาเหมือนมาผิงไฟกันน่ะ
ฮะ
แต่อันนั้นลิงไงคะอาแต่ไก่เนี้ยกลัวไม่รู้ไง
ทีนี้ไก่อ่ะ ไก่เห็นไฟหนีเลยนะอย่ามาหลอกฉันฉันรู้อย่า
ครับผม
I know what you did last summer
<laughs> แต่จริงๆผมว่ามันอาจจะมีทางออกง่ายๆถ้าเกิดสมมุติว่าทางคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ย
ทำไง
ค่ะ
เปิดแอร์อยู่แล้ว
อา
ลองทำห้องแล้วก็เอาคอมเพรสเซอร์เนี่ยไปไว้ในห้อง
อ๋อ
พอระหว่างที่เราเปิดแอร์คอมเพรสเซอร์มันทำงานในห้องนั้นมันก็จะได้ความอบอุ่น
มันก็จะร้อน ก็ดีนะก็ลองดู
มันจะไม่ตายใช่ไหมคิว
ไม่มันก็เป็นลมไงมันเป็นลมเป่าลม
อ๋อมันเป็นลม
คล้ายๆแบบฮีเตอร์เบา
ใช่เป็นลมร้อนหรือทำหลังคาเป็นกระจกเพื่อให้
อ๋ออุ๊ยฉลาด
ๆ
แบบแสงแดดลงมา
โอ้ดี
นะอากาศมันจะได้อบอุ่นหน่อยเป็ดและไก่มันจะได้ออกไข่
ลองดู
ค่ะ
นะครับและทางปศุสัตว์เนี่ยนะฮะของทางอำเภอบัวใหญ่เนี่ยครับเขาก็มีการแจ้งเตือนเกษตรกรนะครับบอกว่าให้ระมัดระวังในช่วงนี้ที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะแบบไม่สบายได้
ครับ
อืม
นะครับหากพบว่าสัตว์ป่วยเนี่ยก็สามารถแจ้งมาที่สำนักงานปศุสัตว์เพื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้ไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ
ข่าวแหกโค้ง